สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำเป็นวิดีโอเก่านะคะ ที่ทำไว้แล้วแต่ยังไม่ได้เอามาลง ก็คือทำขนมจีนน้ำยาใส่ไข่ปลานะคะ Hello everybody, today is an old video that I made but I never post rice noodle with the curry and fish egg.
อันนี้คือเครื่องแกงนะคะ มีพริกแห้ง มีตะไคร้ มีกระชาย หอมแดง ใบมะนาวใบมะกรูด หรือใบมะนาวนะคะ This is gonna be my spices that I'm gonna use. I have dry chili, I have lemongrass, finger root, red onion and lime leaves. แล้วก็เจ๊จะใส่อันนี้นะคะ เนื้อปลาคือเป็นเนื้อปลาคอส คือเอาออกมาจากช่องฟรีซเดี๋ยวรอให้เขาละลายแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะมีลูกชิ้นหมู อันนี้คือจะรอให้ละลายเหมือนกัน I have the cod fillet and I have the pork ball and the buffalo roe. อันนี้คือจะเป็นไข่ปลานะคะ ปลาอะไรไม่รู้ เขาบอกว่าเป็น buffalo roe คือไข่ปลาควาย ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้แปลตามตัว แล้วก็วันนี้จะทำเป็นน้ำยากะทินะคะ I'm gonna add coconut milk to today. So let's go get I mean, I'm gonna wait for my fish and my pork ball to thaw a little and then we're gonna go and start. เราจะรอให้ปลาแล้วก็ลูกชิ้นละลายก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปเริ่ม
นี่จะต้มเครื่องแกงก่อนนะคะ I add all my spices in there in the pot. I'm gonna boil them and then when the water is boiling, I'm gonna add my fish in. เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเจใส่ ปลา Still frozen a little, but I don't care, just add it in.
My fish is
เดือดแล้วใส่ปลาไว้ปลาเจ๊ยังแข็งอยู่เลยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรใส่ลงไปโดนร้อนเดี๋ยวเขาก็ละลายเองแหละอันนี้เครื่องแกงสุกแล้ว เครื่องแกงไปในเครื่องปั่นนะคะ I'm gonna add the fish meat in there. เดี๋ยวจะใส่เนื้อปลาลงไปปั่นด้วย ได้แล้วนะคะ พริกแกงกับเนื้อปลา โอเค เอาน้ำออกจากหม้อแล้วก็เดี๋ยวใส่หัวกะทิลงไป I just emptied that soup out of the pot and I add the coconut milk and I'm gonna add this in. Hold on one second.
นะ ใส่ปลาลงไป เดี๋ยวจะใส่พริกปาปริก้าลงไปนะคะ I add paprika powder. I want the color to be beautiful. ใส่พริกปาปริก้าลงไป Turmeric powder ผงขมิ้นชัน เยอะๆเลย ลูกชิ้น Add my meatball. ก็ใส่กะทิที่เหลือลงไป Add the rest of my coconut milk. แล้วก็อันนี้ ใส่เกลือ สีมันไม่เข้มเพราะว่าเจไม่ใส่พริกเยอะนะคะ กลัวน้องเขาทานไม่ได้ว่าเนี่ยอันเนี้ยเจ๊จะทำไปฝากน้องที่กรุ๊ปโฮม I just add salt and then I'm gonna add fish sauce. แล้วเดี๋ยวใส่น้ำปลานะคะ Just that for now. We're gonna wait. I don't want to add too much and don't want it to be too salty.
Wait till it boil รอให้เขาเดือดก่อน
แล้วนะคะ
ไข่ปลา It's boiling, so I add the buffalo roe now. ไข่ปลานี่เจ๊หั่นเป็น พยายามหั่นให้เป็นชิ้นลูกเต๋านะคะ ไม่อยากให้ชิ้นใหญ่เกินไปเหมือนกันนะครั้งแรก
ไม่เคยลอง
แต่อยากลองดู I never tried this recipe before. This is my first time. We will see how it turn out. เดือด Turn the stove down to medium. I'll let it boil later and then come back and check. เดี๋ยวปล่อยให้เขาเดือดแล้วกลับมาดูกัน เสร็จแล้วค่ะ ปิดเตา Then turn the stove off. เมื่อกี้ลองชิมดูแล้วนะคะ อร่อยมาก อยากจะเลิกคีโตสักวันเลย <laughs> I tasted it earlier. It's super yummy. Make me want to skip my keto for one day. <laughs> But it's okay. เสร็จแล้วค่ะ Done.
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามรับชม Thank you so much guys for watching. แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ See you next video guys. Thank you so much. Bye. See ya.